เชื่อไหมครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนี้นี่คือรถบังคับวิทยุครับเฮ้ย จริงดิเดี๋ยว ขนาด เล็กกว่าฝ่ามือผมอีกนะอันนี้คือมันมีพวกมีอะไรพร้อมเลยนะเฮ้ย เล็กแค่นี้จริงๆครับนี่ดูเห็นไหมครับ เห็นสัญลักษณ์ สองจุดสี่จี ไหมครับก็คือเป็นสัญลักษณ์รีโมทแล้วเองพูดง่ายๆแบบ Wi-Fi เชื่อมต่ออะไรอย่างนี้ครับไม่น่าเชื่อเล็กแค่นี้ครับต้องบอกว่านี่คือรถบังคับวิทยุจิ๋ว มาเดี๋ยวมาให้ดูนะครับว่าเป็นอะไรยังไงนะจิ๋วจริงนะไม่น่าเชื่อนะครับผมได้มาผมก็ยังแบบเฮ้ยมันเล็กขนาดนี้จริงๆเหรอครับเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยโอ้ อ่าออกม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 าเพื่อน อ่าคนออกมาแล้วนี่นี่ออกมาปึ้ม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  อ่าโอ เค เรียบร้อยอ่ะมาดูกันใกล้ๆครับ เห็นไหมครับเป็นรถจิ๋วๆแล้วสีขาวเหมือนพื้นนี่ <laughs> อ่ะนี่มองด้านหน้านี่ครับก็จะเป็นรถคล้ายๆอารมณ์เหมือนรถจี๊ปนะอ่าไม่ไม่ใช่จี๊ปนะ เอส ยู วี นะประมาณนั้นอ่า พี พี วี นะอ่าเป็นรถอย่างนี้นะครับแล้วก็จะมีตัวพ่วงหลังมาซึ่งมันเป็นตัวพ่วงต่อเฉยๆเราเสียบต่ออย่างนี้ปุ๊บมันก็จะได้แบบขับไปไหนมาไหนด้วยกันอย่างนี้นะครับ นี่ดูครับ โอ้โหสายชาร์จก็จิ๋วสั้นนิดเดียว มี คู่มือนะครับแล้วก็รีโมทนี่แค่นั้นเองนะครับ ลองเล่นเลยไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเรามาลองเล่นเลยครับจะได้รู้กันเลยนะครับอันดับแรกเปิดที่รถก่อนนะมันจะต้องชาร์จแบตอะไรนิดนึงนะครับอันนี้พอดีผมถ่ายในตอตอมาแล้วนะเปิดมีไฟแวบๆอยู่เห็นไหมครับโอเคแปลว่าก็พร้อมใช้งานนี่ไฟข้างในแวบๆอันนี้คือรอการเชื่อมต่ออยู่นะครับเมื่อเราใช้รีโมทรีโมทมีปุ่มไหมผมจำไม่ได้ไม่มีมั้งกดอ่ากดตัวเปอร์เซ็นต์นี้นะครับในการเลือกโหมดอะไรอย่างเงี้ยอ่ะอันนี้นะคือเชื่อมต่อแล้วไฟหยุดกระพริบแล้วเห็นไหมครับใช้ได้เลยดูนะ โอ้ยติด ดูสิ เห็นไหม เลือกความเร็วได้ถ้าเอาแรงสุดนี่ ได้เห็นไหมอ่า เฮ้ยเจ๋งอ่ะ <laughs> ผมผมถอดนี้ก่อนเวลาใส่เนี่ยข้อเสียคือมันบังคับยากมันจะติดหลังด้วยนะครับอ่ะเราถอดวางไว้ก่อนเอาเฉพาะตัวรถนี้เล่นดูนะครับมาดูนะ นะ อ่าปรับความแรงได้กดเนี่ยระดับหนึ่งมันจะช้าหน่อยกดแล้วมันจะช้า อ่ากดระดับนี้ระดับสองวิ่งพอดีพอดีถ้าระดับสามนี่เร็วมากหายเลยนะครับเอาประมาณระดับสองก็ได้นะอ่ะนี่ครับแล้วก็เล่นแบบบังคับซ้ายขวาได้จริงด้วยนะอ่าเดี๋ยวผมดูนะ บังคับมาทางทางนี้ก็คือเลี้ยวขวาของรถนะครับอ่าไป เห็นไหมถอยไปเลี้ยวขวาไปอีกนะ เห็นป่ะ เออ ดูดิ บังคับได้สมจริงมากครับแบบ <laughs> แล้วดูทั้งรีโมทกับตัวรถเท่านี้เนี่ยผมวางทั้งหมดไว้บนฝ่ามือได้เลย เห็นไหมครับเล็กมากครับเป็นรถบังคับจิ๋วที่เล็กมากเล่นสนุกเล่นง่ายมันเป็นระบบชาร์จแบตนะครับตัวนี้เป็นจะใช้ถ่านนาฬิกาหน่อยนึงนะแต่ถ่านค่อนข้างใหญ่ก็อยู่ได้นานแน่นอนนี่ผมซื้อมาเล่นจะเดือนแล้วมั้งก็ไม่มีปัญหาอยู่ได้นานนะครับเพิ่มพ่วงมาให้อยากติดอยากเล่นเท่ๆก็ได้นะครับแต่ว่ายากเวลาเล่นรถพ่วงแล้วมันบังคับไม่ค่อยถูกเวลาเดินหน้าถอยหลังมันจะติดหลังตลอดเลยเนี่ยเออถอยหลัง เนี่ยมันจะติดอย่างเงี้ยเห็นไหมเราก็ต้องแบบเดินไปหน้าก่อนอะไรเงี้ยถอย <laughs> ประมาณนั้นมันจะแบบยากๆหน่อยนึงแต่ก็ถ้าอยากเล่นก็ได้ก็ค่อยๆฝึกไป <laughs> เออเอออะไรเงี้ย <laughs> เออเฮ้ยของจริงมันยากอย่างนี้ป่ะเนี่ยเวลามีพ่วงหลัง <laughs> ประมาณนั้นนะครับชอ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 บผมชอบมากมันกล่องเล็กอย่างที่เห็นเลยนะครับ <coughs> นะนี่ก็มีสายชาร์จมีคู่มืออะไรมาให้พร้อมง่ายๆไม่ต้องทำอะไรเลยด้วยแค่นี้เลยกดตัวนี้เชื่อมต่อเล่นได้เลยนะครับเมื่อเล่นเสร็จก็ปิดแค่นี้ปิดนี้จบเลยนะครับรีโมทมันไม่ได้มีเปิดปิดอยู่แล้วนะครับแค่จะเชื่อมต่อต้องกดตัวเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เพื่อเลือกโหมดเพื่อกดเชื่อมต่อแล้วก็เลือกโหมดนะครับแค่นั้นเองง่ายมากเลยนะครับเวลาชาร์จแบตนะครับอ่ารถนี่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 ช่องเสียบชาร์จแบตของรถอยู่ตรงนี้นะครับโดยใช้ C อะไรก็ได้นะที่เขามีมาให้ก็ดีนะครับแล้วก็ตรงตัวเรียกว่าเทียร์ล้อใช่ไหมเผื่อบางทีแบบ เราจะให้มันแบบออกขวาซ้ายนิดนึงอะไรเงี้ยเราปรับได้นะครับพอดีบางทีมันศูนย์มันไม่ตรงกดตรงแล้วมันเลี้ยวซ้ายอย่างเงี้ยแล้วก็มาเทียร์ให้มันไปทางขวาอย่างเงี้ยอ่านั้นแล้วแต่เดี๋ยวค่อยอ่าถ้าเกิดมีปัญหาค่อยใช้วิธี test ดูก่อนเดี๋ยวลอง test ดูก่อนก็ได้นะเอามาผมยังไม่ลองตั้งค่าดูเลยอ่ะนี่นะ เราพยายามมองเป็นเส้นตรงเส้นของโต๊ะก็ได้ง่ายๆนะครับแล้วกดตรงมาดูเบี้ยวไหมเนี่ยไม่เบี้ยว ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าบางทีมันเบี้ยวเราก็ปรับไปสมมติเนี่ยมันเบี้ยวเราปรับไปเลยอ่ะ นี่ นี่นะ เมื่อกี้มันตรงอยู่แล้วนะถ้าผมปรับมันต้องเบี้ยวถูกป่ะทีนี้ผม เบี้ยวแล้วเห็นไหมเลี้ยวมาแล้วประมาณนั้นนะครับแล้วก็ปรับกลับไปเผื่อบางทีอ่าเพื่อนๆกดตรงแล้วมันไม่ตรงให้มาปรับตรงนี้นะครับอืม อึ๊บอ่ะตรงไปเนี่ย อ่าโอเคประมาณนี้เอาออกขวานิดนึงอ่าไม่เป็นไรก็ค่อยๆปรับกันไปโอเค อ่าประมาณนี้นะครับ อ่าเห็นไหม สุดยอดรถ <laughs> ผมชอบในความเล็กมันเนี่ยแหละแบบดูดิเล็กแค่นี้แล้วรีโมทก็เล็กอารมณ์แบบจริงๆนะเราพกใส่กระเป๋าไปเล่นได้เลยเผื่อบางทีนั่งรอแฟนช้อปปิ้งเพลินๆเบื่อๆจับมาขับรถเล่นเล่นอยู่บนในห้างเงี้ยอะไรเงี้ยก็ได้ตัวเล็กกระทัดรัดนะครับพกไปเล่นได้ทุกที่ผมชอบผมชอบผมชอบเออไอเดียดีนะใครเป็นคนคิดเนี่ยครับ โอเคก็ มันมีหลายสีด้วยนะแต่เอาพ่วงไม่เอาพ่วงก็ได้แล้วแต่นะครับยังไงผมมาที่เขาที่ใต้วิดีโอถ้าเมื่อสนใจก็จัดไปได้นะครับรถบังคับวิทยุจิ๋วเล่นสนุกเล่นง่ายๆใครก็เล่นได้นะครับนี่อู้ โอเคครับยังไงก็ไว้เจอกันวิดีโอหน้านะครับฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กดกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับถ้าเกิดผมมีเจอของเล่นแปลกๆใหม่ๆแบบนี้ผมได้เอามารีวิวให้ทุกคนได้รู้จักกันอย่างแน่นอนนะครับเจอกันวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ ไปต่อ บุ้ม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 ว้าวว้าวว้าว